วันนี้มากราบพระอาจารย์ยันตะครับรอมาสามสิบสองปีเพราะพระอาจารย์เป็นกรรมฐานแรกของอาจารย์ที่ทำให้ได้ฌานขั้นสูงสุดครับ ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้คุยกันยาวครับ
อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
ครับเป็นไงครับ
ขอพลังหน่อย
ครับ อ่าเป็นอะไรครับแม่
อุ้ยหลายโรคหกโรค
นะ หกโรคโรคอะไรมั่ง
แซงคิวเลย
เบาหวานความดันของธรรมดา
โอ้ยังต้องกินยาของอาจารย์
โรคไต
อ่า
แล้วก็โรคหัวใจ
ไปกินยาของอาจารย์จะอ่า โอ้
อะไรจำไม่ได้เลย
อ่าอ่านั่งก่อนนั่งก่อนตอนนี้เป็นไง
โอ้ยโอ้ย ดีขึ้นมาอาจารย์
ฮะ
ไม่กดีมากเลยเดินคล่องเลยอาจารย์
เป็นเป็นอะไรนะ
ลิ้นรั่วลิ้นหัวใจรั่วบอดแล้วต่อมลูกหมากโต
อืม
แล้วเวลาเดินปั๊บจะเหนื่อยมากๆเลย
เหนื่อยเมื่อกี้
ตอนนี้เดินสบายมากเลย
เอาเดี๋ยวปรับให้อีกรอบหนึ่ง
สาธุ
แล้วไปวิ่งเลยนะ
จริงๆผมเชื่อ
อ้าวเดินหลายๆรอบเลยแรงๆเลย
ผมติดตามอาจารย์เอกมาตั้งนานแล้วนี่
อ้าวช่วยขยับมือ
จ้ะจ้ะ
อาจารย์เอก
หน่อยมือชา
มือ
ผมติดตาม
มือ
ชา
อาจารย์เอกมานานแล้วพอครูบอกผมไม่ได้มากราบแกเลยจริงๆไม่โกหก
อ่า
ไปนี่ชาขาชานี่
เรื่องจริงๆวิ่งอาจารย์
มันเป็นเรื่องของเบาหวานครับครับผมอ่าเดินเลยอ่าค่อยๆเดี๋ยวล้มอ่าค่อยๆเดิน
อาจารย์วิ่งนะ ดูด้วยวิ่ง
ตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยดี นิมนต์รักษาหน่อย
ครับอ่านั่งก่อนจ้า
มันคอยคิว
เป็นอะไรฮะ
หกล้มค่ะแล้วเข่าอักเสบแล้วยังไม่หายเลย
โอ้เข่าอักเสบข้างไหน
ข้างเนี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวชา
มันกระแทกแล้วไอ้ตรงนี้มันบวม
อ๋อบวมใช่ไหมมัน
แล้วก็
ขาบวม
เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
หลังซินโดรม
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแม่นะออฟฟิศซินโดรมนะ
ใช่
อ่าไหนดูดิ อ่าลองเดินสิ เดินเร็วๆเลย
แต่ขานี่แปลกนะถ้านั่งนั่ง นานๆนะจะบวม
ครับ
แต่เวลานอน
มันเป็นเรื่องเลือด
ต้องยกขาขึ้นสูงสูง
อ่า ครับเป็นไงครับ
โอเคไหม
ได้ค่ะดีค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
เดินเร็วๆเลยเดินปกติเลย เดินยกขา <laughs> ดีไหมครับ
ดีค่ะ
มาเอาอีกหน่อยนึงมาแถมให้
เออเร็วขึ้นนี่แล้วอยู่ไม่เดินเร็วขึ้นอ่ะ
คุณก็ทำให้
อ่านั่ง
เหรอ
เนี่ยเวลานั่งนั่งนะ
อ่าลองเลยลองนั่ง
จะต้องค่อยๆ
เดิน
เลย
อย่างเงี้ย
เร็วขึ้นเลยอ่ะ
เอานั่งเร็วเลย
ให้หลังไขแข็งอ่ะหลังแข็งแข็ง
อ่าเจ็บไหม
นิ่มๆค่ะ
อ่าเจ็บวิ่งนะ
ปีที่แล้วอ่ะที่เนี่ยเราไม่เคยซักเลยขอไปซัก
อ้าววิ่งเลยลุก
เราเอามั่ง
วิ่งเลย
เราเริ่ม
เดินเร็ว
เราเริ่มเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วเว้ยในในยีนเนี่ย
ต้องเดี๋ยวขออะไรบอกผมนิดนึง
นะ
ถามตรงมือแป๊บยังไม่ทันเลยก็ทำให้คุย
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวสิคนละคน
อ่าลองนั่งสิลองนั่งเร็วเลย
โอ้ยนั่งเร็วๆอ่ะ
นั่งเต็มๆเลย อ่านั่งเร็วเลย
นั่งหลังตรงๆเออเนี่ยมายืดเห็นไหมมันต้อง
อ่านั่งเร็วได้เลยไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เจ็บแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ตอนนี้
เอาเดินใหม่
ต้องพยายามช่วยตัวเองยืดเดินอย่าหลังค่อม
เอาลุกเดิน
ไอ้จำภาพไว้ L เด L มันอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วอีกหน่อยหัวมันถึงเข่าเลยนะ
เนี่ยสมองก็ฝ่อ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้องปรับ
ต้องปรับยังไงคะ
ค่อยๆปรับเดี๋ยวมีโอกาสค่อย ยาวๆ อ่า
นั่งโยกไหล่มั่งหลังแข็งเดินทื่อทื่อทื่อ
อ่าต้องอย่าอย่าเดินอย่าเดินเกร็งเหมือนหุ่นยนต์
เออเออ
ต้องสายมือสายแขน
โยกไหล่สะบัด
ลองดูครับเบาขึ้นไหม
นี่โยกอย่างนี้ว่ายน้ำอ่ะ
มันปลายนิ้วมันไม่
ปลายปลายนิ้วมันเรื่องของเส้นประสาท
ได้ไหลมันโอเคเลย
เหรอปลายนิ้วมันไม่
ใช่ครับ อ่า
อืม
หาย
เมื่อกี้ลุกยากตอนนี้ลุกได้
มันยังไม่หายเพราะเลือดลมมันยังไม่วิ่งครับ
นะจะจะไม่
เหรอ
มันเป็นเรื่องของเส้นประสาท
ยอมอะไรอะไร
แล้วนี่มาถึงขามั้ง
จะได้หายสักทีจะได้ไปไหนก็เขาได้
เป็นหมด เพราะว่าเบาหวานความ